ล่าสุดเจอการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา ก็มีประชาชนแห่ซื้อหน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์ เจลล้างมือ แม้กระทั่งน้ำยาเดตตอน จนสินค้าขาดตลาด ทราบมาว่าปัจจุบันน้ำยาเดตตอนผลิตและนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียไม่ได้ผลิตที่ไทยโดยตรง แม้น้ำยาฆ่าเชื้อโรคเดตตอนจะขาดตลาด แต่ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคอเนกประสงค์ที่ใช้กับร่างกายไม่ได้เข้าห้างโมเดิร์นเทรดเรื่อยๆ อย่างห้างบิ๊กซี มีสินค้ากลุ่มผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคอเนกประสงค์เดตตอนเข้ามาเรื่อยๆ คุณณัฐพัฒน์วงเหรียญทองผู้เชี่ยวชาญด้านดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งเคยให้คำนิยามกับทางสถานีวิทยุจุฬาว่า แพนิค บายอิ้ง คืออาการตื่นตระหนกตกใจหรือภาวะที่ทำให้รู้สึกว่าบางอย่างมีความพิเศษ จึงทำให้เกิดการซื้อสินค้าการบริการบางอย่างมากขึ้นแบบตั้งตัวไม่ทัน จนเกิดทำให้สินค้านั้นขาดตลาด สถานการณ์ที่เกิด แพนิค บายอิ้ง บ่อยๆ ก็คือน้ำท่วม ค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ระบาด สินค้าและอาหารหมดอย่างรวดเร็ว เพราะผู้บริโภคจะคำนึงว่าควรใช้อะไรบ้างในแต่ละครั้ง ความกลัวหรือการตื่นตระหนกนั้นทำให้เกิดความต้องการอย่างรวดเร็ว จนทำให้ผู้ประกอบการเอาเปรียบผู้บริโภค โดยการโก่งราคาเพราะสินค้าขาดตลาด แพนิค บายอิ้ง ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่ไทยอย่างเดียว ในต่างประเทศอย่างเช่นอังกฤษ ออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา ต่างก็มีภาพสินค้าอุปโภคบริโภคเกลี้ยงชั้นวาง เกลื่อนโซเชียลมีเดีย ห้างสรรพสินค้าในอังกฤษบางแห่งเริ่มจำกัดการซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็นออกไป และมีการจำกัดการซื้อสินค้าที่จำเป็นให้ไม่เกิน ห้า ชิ้น พร้อมขอความร่วมมือลูกค้าให้มีน้ำใจในการจับจ่าย ทำนองว่าการซื้อสินค้ามากเกินความจำเป็นอาจกลายเป็นการทำลายโอกาสผู้อื่น แต่บอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีอังกฤษกล่าวทำนองว่ามั่นใจว่าระบบห่วงโซ่อุปทานของอังกฤษยังไปได้ดี แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทุกคนควรมีความรับผิดชอบและนึกถึงผู้อื่นบ้าง ส่วนที่แคนาดาผู้คนเข้าไปในห้างเพื่อซื้อสิ่งของจำเป็น เช่นกระดาษชำระในห้องน้ำ อาหารกระป๋อง สบู่ และเจลล้างมือ ทำเอาสภาค้าปลีกของแคนาดาขอร้องว่าอย่าซื้อของอย่างตื่นตระหนก การกักตุนอาหารไว้บริโภคถือเป็นการวางแผนที่ดี หลายคนก็อยากทำแบบนั้น แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมา จะพบว่าพอซื้อของตุนเก็บไว้หมดแล้ว มักจะไม่ค่อยหยิบมากิน มาใช้เพราะเสียดาย ก็เลยเก็บไว้กินวันอื่น หรือเอาไว้ใช้คราวหน้า นานวันเข้าเราอาจจะหลงลืมอะไรไป วันหนึ่งของที่ซื้อมากักตุนก็หมดอายุ เสื่อมคุณภาพ กินไม่ได้ ใช้ไม่ได้ แล้วเหลือทิ้งอย่างน่าเสียดาย ซึ่งสิ่งที่ทิ้งก็มาจากเงินที่เราจ่ายไปก่อนหน้านี้ แต่ไม่ได้กินไม่ได้ใช้ ปล่อยเอาไว้อยู่อย่างนั้น โดยส่วนตัวไม่ได้กักตุนอาหารค่ะ ตราบใดที่วันนี้ประเทศไทยยังไม่ถึงขั้นห้ามออกนอกบ้าน เป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น ก็ยังคงหาซื้อของกินได้ตามปกติต่อไป ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกขนาดนั้น แต่ถ้าใครยังคิดจะกักตุนอาหารแนะนำว่าให้กักตุนของกินของใช้ที่เราบริโภคประจำทุกวัน และเราบริโภคแต่ยี่ห้อนี้ เช่นข้าวสารน้ำดื่ม แล้วให้ทยอยบริโภคจนหมด หลังจากนั้นก็ไปซื้อมาใหม่ เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนสินค้าไปในตัว อย่ากักตุนอาหารเพราะความอยากกินทั้งที่สินค้านี้เราบริโภคนานๆครั้ง เพราะจะเกิดความเกรงใจตัวเองทำนองว่าเดี๋ยวเก็บไว้กินวันอื่นและสุดท้ายก็คือไม่ได้กิน ส่วนปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีติดบ้านไว้ก็ดี แต่ต้องดูความเป็นจริงด้วยว่าในภาวะปกติเราบริโภคกันบ่อยแค่ไหน ชีวิตจริงเราคงไม่มามัวแต่นั่งกินมาม่าหรือปลากระป๋องทุกวันให้เอียนกันไปข้างหนึ่ง แต่ไม่ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดจะไปในทิศทางใด ผู้ป่วยติดเชื้อสะสมจะมากน้อยแค่ไหน สำคัญที่สุดคือสติ รู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วจะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้อย่างไร แล้วเชื่อว่าจะผ่านวิกฤตไปได้เหมือนกับที่เคยผ่านมา